Google เปิด Gemini 1.5 โยนหนัง 1 เรื่อง 1 ชั่วโมงเข้าไป อยากเจอซีนไหนแค่พิมพ์ก็เจอซีนนั้นได้เลย แถมวิดีโอไม่มีเสียงด้วยนะ เพิ่งปล่อย Gemini Pro 1.0 มานะครับ แล้วปล่อย Gemini Ultra 1.0 มาเหมือนกัน ผ่านมาไม่กี่อาทิตย์เนี่ยปล่อย Gemini 1.5 Pro ขึ้นมาเนาะ ยังไม่ได้มีเวอร์ชัน Ultra นะครับ แค่ Gemini เวอร์ชัน1.5 Pro เนี่ยก็เก่งกว่า Gemini Ultra ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Key Highlight ของเขาคือรูปนี้ครับ โทเค็นหรือ Input มากสุดที่เราสามารถใส่เข้าไปได้เนาะ ปกติเวลาโมเดลภาษาอ่านมันจะไม่ได้อ่านเป็นประโยคหรือเป็นคำเนาะ แต่มันอาจจะย่อยคำบางคำ เช่นสวัสดีครับ ออกมาเป็นโทเค็นเช่นสวัสดีหรือครับ หรือตัวอักษรแต่ละตัวในคำคำนั้นเนาะ ซึ่ง OpenAI ก็เพิ่งเปิดนะ GPT-4 Turbo ขึ้นมานะครับ รับโทเค็นได้เนี่ยประมาณ 128,000 Context Window เลยอ่ะเปรียบเทียบง่ายๆ ประมาณหนังสือประมาณ 300 หน้า แต่ Gemini เวอร์ชัน1.5 นะครับ เยอะกว่านั้นสามารถรับได้ถึง 1 ล้านโทเค็นเลยดูกราฟเปรียบเทียบนะครับ 1 ล้านโทเค็นเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบเป็นอะไรดี ถ้าเปรียบเทียบเป็นวิดีโอครับ เป็นวิดีโอประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าเปรียบเทียบเป็นเพลง จะเป็นเพลงประมาณ 11 ชั่วโมง เป็น line of code เนาะ การเขียนโค้ด 30,000 ลายเลย แล้วก็เป็นคำประมาณ 700,000 คำอ่ะ ปล่อยเวอร์ชัน1 ล้านโทเค็นมาให้ test แต่จริงๆในแลบเขาทำได้ประมาณ 10 ล้านโทเค็นนะครับ ซึ่งมันทำอะไรได้บ้าง เอาเป็นภาษาง่ายๆ แล้วคือพอรับจำนวนได้เยอะขึ้น สิ่งที่มันทำแบบนี้ครับ เข้าเอกสารตอนที่ Apollo 11 กำลังปฏิบัติการอยู่เนี่ย โยนเข้าไปมีประมาณ 402 หน้านะครับ แปลงออกมาประมาณ 300,000 กว่าโทเค็นเนาะเขารับได้ประมาณ 1 ล้านโทเค็น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเขาโยนไม่เสร็จช่วยหา comedic moment เนาะจากเอกสารทั้งหมดหน่อยพร้อมอีโมจินะครับ สิ่งที่เขาทำครับ เนี่ยโมเดล run ประมาณ 30 วิ จะบอกเลยนะว่าเจอช็อตไหนบ้างเป็น quote ของคนที่พูดในเอกสารนั้นมาเลยนะครับลินคอนพูดแบบนี้เนาะแล้วไปดูเช็คหน้านะครับ quote มาแบบเป๊ะๆเลย หรือมันเป็น multi modal นะครับ มันสามารถโยนรูปไปด้วย เขาโยนรูปแบบนี้ไป ลองวาดลงเนี่ยกระดาษเนี่ย แล้วโยนลงไปว่าช่วยหาซีนนี้ให้หน่อย moment นี้คือ moment ไหน เขาเข้าใจภาษาครับ เขาก็เข้าใจภาพด้วย เขาแปลงภาพไปเป็นภาษาครับ เขาก็ไปหาซีนนั้นให้ มันก็จะเป็นซีนเนี่ย moment ที่นีลอาร์มสตรองบอกว่า one small step for man one giant leap for the mankind ประมาณนี้เป็นช็อตที่เหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกเนาะเนี่ยแค่ใส่รูปไปครับ เขารู้แล้วถามเขาว่านี่คือ moment ไหน มันสามารถตอบมาให้ได้เลย แถมบอกว่าขอ time code หน่อย มันเกิดในช่วงเวลาไหนเนี่ยเขาก็ให้ time code มาให้ได้นะครับ กลับไปดูที่เอกสารนะครับ ก็ เป๊ะๆเลย เอกสาร 400 หน้า ภายใน 30 วิสามารถเจอสิ่งนั้นได้ อีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจเคสนี้ครับ Google ไปหยิบละครนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่ไม่มีเสียงนะ ประมาณ 44 นาทีนะครับ แล้วเขาก็ถามมาง่ายๆเลยแบบนี้เลยครับ วิดีโอ 44 นาทีนะครับ แปลงออกมาเป็นประมาณ 700,000 โทเค็นเนี่ย จากล้านโทเค็นเนาะ แล้วยังไงเขาถามไปครับ วิดีโอนี้ไม่มีเสียงนะ วิดีโอนี้ไม่มีเสียงนะ เขาเนี่ยสามารถแปลงวิดีโอทั้งหมดออกมาเป็นโทเค็นได้เนาะ เขาเข้าใจภาษามันได้นะครับ เนี่ยเขาโยนวิดีโอลงไปเนาะ ไฟล์ moment ที่กระดาษออกมาจากกระเป๋า บอกข้อมูลเกี่ยวกับซีนนี้หน่อย แล้วก็หา time code ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวดูเวลากัน 57 วินาทีเนี่ยมันก็บอกเลยว่าเกิดณเวลาไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้ มีแบบรายละเอียดค่อนข้างลึกพอสมควรเลยนะครับแล้วเขาก็ไปเช็คเนาะมันก็เป็นแบบนั้นนี่นะ เป็นแบบนั้นจริงๆ หรือ multimodal เหมือนเดิมครับ เนี่ยโยนรูปไปว่าซีนเนี้ยเกิดขึ้นตอนไหนเนาะ เป็นรูปที่เหมือนแท้งน้ำแล้วมีน้ำหล่นมาใส่ตัวนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ย 15.34 แล้วก็เป็นซีนนี้เลย สุดท้ายครับเขาโยนโค้ดลงไปเนาะเขาโยนโค้ดไปแสน line of code เลยนะครับ ประมาณ 800,000 กว่าโทเค็นเนาะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เอาจริงๆมันมีหลายเคสมาก เคสที่ผมชอบก็คือเนี่ยแอนิเมชันเนี้ยมีเรื่องความเร็วอยู่ เขาอยากปรับความเร็ว เขาโยนไปปุ๊บ แล้วเขาถามว่าความเร็วอยู่ที่โค้ดบรรทัดไหนเนาะ เราก็สามารถเจอโค้ดบรรทัดนั้นได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ไปกดแก้ได้ หรือช่วยให้มัน revise บางอย่างได้นะครับ เช่นอันนี้ revise เขาโยนรูปที่เป็นพื้นผิวเงี้ยที่ขรุขระลงไป แต่เขาอยากทำให้มันแฟลตมากขึ้นเนาะ มันก็ไปหาโค้ดบรรทัดนั้นมานะครับ แล้วก็เขาถามเพิ่มว่าทำยังไงให้มันแฟลตเพิ่มขึ้นบ้าง มันก็แนะนำโค้ดพร้อมกับบอก logic มาให้บอก reason มาให้เนาะ แล้วเขาก็เอาโค้ดไปรันใหม่ก็ออกมาเป็นพื้นผิวที่มันแฟลตลงนะครับเดี๋ยวเนี้ยเปลี่ยนจากคำเนี้ยสีเนี้ยนะครับออกมาเป็นคำว่า goldfish แล้วก็เปลี่ยน material ให้มัน gold ขึ้นด้วยอย่างเงี้ยมันก็สามารถแนะนำได้เนี่ยครับความเก่งกาจตัวใหม่ของ Google Gemini 1.5 เนาะซึ่งโชคร้ายโชคร้ายออกมาวันเดียวกับ Sora ของ OpenAI ก็เลยถูกกระแสของ Text to Video ของ OpenAI กลบสมิธเลย ทั้งๆที่ความจริงอันเนี้ยน่าสนใจมากๆ และจะเป็นพื้นฐานของหลาย ๆ อย่างในอนาคตมาก ๆ จินตนาการได้หลากหลายมากเลยนะครับว่าในอนาคตแอปพลิเคชันต่าง ๆ พอรับข้อมูลได้เยอะขึ้น มันก็จะฉลาดมากขึ้น และ user อย่างเราก็จะได้ประโยชน์จากมันมากขึ้น เราต้องรอติดตามกันนะครับว่าคนจะใช้ Gemini Pro 1.5 ยังไง มาทำเป็นแอปพลิเคชันเป็น use case ต่างๆ ที่น่าสนใจ เชื่อว่าจำนวนโทเค็นที่มากขึ้นจะส่งผลกระทบต่อวงการแอปพลิเคชันแน่นอน